ในหนังสือบอกว่าผู้หญิงอะจะถูกชักจูงโดยปีศาจได้ง่ายกว่าผู้ชายมาก เพราะว่าผู้หญิงอะ อ่อนแอ เพราะฉะนั้นอีพวกผู้ชายทั้งหลายจงระวังตัวไว้ให้ดี เพราะพวกกูจะไปล่าจูบมึง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครถามชี เป็นรายการที่ไม่มีใครถามแต่เราอยากเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกของรายการเลยนะคะที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวที่ลึกลับลี้ลับหรือว่า dark เป็นพิเศษซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากความชอบส่วนตัวของดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะสำหรับวันนี้ขวัญก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์การล่าแม่มดหรือว่า witch hunt ให้ทุกคนฟังกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะแล้วไอเดียเกี่ยวกับแม่มดเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนมันเริ่มมาจากแม่นางเซอร์ซี่นะคะแม่มดจากกรีก mythology หรือปกรณัมกรีกในศตวรรษที่แปดก่อนคริสตกาลซึ่งชีเซอร์ซี่เนี่ยเป็นแม่มดในยุคกรีกโบราณที่สวยเซ็กซี่ยั่วเยฉลาดอยู่บนเกาะคนเดียวสวยๆตรงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเขาบอกว่าเวลาที่ผู้ชายคนไหนเห็นนางก็จะรู้สึกเต็มไปด้วยความลุ่มหลงกระเฮี้ยนกระหือรืออยากที่จะสัมผัสตัวนางแล้วก็เอานางมาเป็นของตัวเองตามเรื่องเล่าเขาบอกว่ามีกะลาสีเรืออยู่กลุ่มหนึ่งมาพักเรือที่เกาะของนางชีเซอร์ซี่ก็เลยเดินเข้าไปหาแล้วพูดว่า Welcome to my island โปรดมาเที่ยวที่เกาะของฉัน Have room have condo free Wi-Fi พวกกะลาสีเหล่านั้นก็เลยพากันมาปาร์ตี้ที่บ้านของนางหารู้ไหมว่าชีเซอร์ซี่ได้ร่ายมนต์เล่นของใส่อาหารหมดแล้วกะลาสีเหล่านั้นก็เลยโดนสาปให้กลายเป็นหมูแล้วก็ติดอยู่ในร่างหมูไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการสร้างภาพที่น่ากลัวให้กับผู้หญิงมันเริ่มมาตั้งแต่ยุคสมัยของชีเซอร์ซี่แล้วนะคะแต่ในสมัยนั้นเนี่ยเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย เรารับรู้ได้จากการเม้าท์มอยปากต่อปากรวมไปถึงโบสถ์และศิลปะเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงตัวละครสำคัญคนแรกในประวัติศาสตร์การล่าแม่มดกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือศิลปินที่มีชื่อว่า Albrecht Dürer Albrecht เป็นศิลปินชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลมากๆในยุคกลางนะคะเขามีชื่อเสียงจากการวาดรูปสีน้ำมันวาดภาพเหมือน portrait วาดภาพเหมือนของตัวเอง self portrait นอกจากนั้นเขายังมีความสามารถในการแกะสลักศิลปะที่สวยงามลงบนไม้นะคะและงานของเขาเนี่ยก็ได้ไปอยู่ตามโบสถ์ต่างๆในยุคนั้นซึ่งมันถือว่าเป็นบิ๊กดีลมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าศาสนสถานเนี่ยมีอิทธิพลมากๆต่อความคิดของผู้คนในทุกยุคทุกสมัยโดยเฉพาะในสมัยนั้นโบสถ์ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหลักของผู้คนเลยก็ว่าได้ สามารถชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นอัลเบรกก็เริ่มพิมพ์งานศิลปะของตัวเอง ซึ่งผู้คนก็ตื่นเต้นกับมันมาก เพราะยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่นะคะ และหนึ่งในงานพิมพ์ที่มีชื่อเสียงมากๆของอัลเบรกก็คือรูปของแม่มดนั่นเองค่ะ รูปนี้เนี่ยถือว่าเป็นรูปที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว และเป็นรูปของแม่มดแบบใหม่แบบสับ ในสมัยก่อนภาพของแม่มดจะเป็นผู้หญิงที่สวยแบบเซอร์ซี่ใช่ไหมคะ แต่อีอัลเบรกบอกว่าไม่ ฉันจะไม่วาดผู้หญิงสวย แม่มดต้องน่าเกลียดสิ นางก็เลยวาดผู้หญิงแก่ ล่ำๆ นมยานยานที่กำลังขี่แพะปีศาจแบบกลับหลัง รูปนี้ก็ได้กลายมาเป็นรูปแบบของแม่มดที่น่าเกลียดน่ากลัวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่าชีน่าจะอกหักจากผู้หญิงมา ชีก็เลยวาดรูปนี้ขึ้นมาจากแรงแค้นเพื่อที่จะแก้แค้นผู้หญิงทุกคนบนโลก ซึ่งมันก็ได้ผลนะคะทุกคน เพราะรูปนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนอย่างมาก ว่าแบบ เฮ้ย มึงระวังแม่มดนะเว้ย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ มึงจงระวังผู้หญิงนั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงเป้าหมายคนสำคัญคนแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเพื่อนสาวคนสวยของเราที่มีชื่อว่าเฮเลนา สจูเบริน เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งสี่แปดห้า นะคะ เฮเลนาเป็นผู้หญิงชาวออสเตรียนท่านหนึ่ง ที่โดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มด แล้วก็ได้ฆ่าผัวของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเวทมนต์ Shit ซึ่งข่าวลือนี้ก็ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญก็คือทุกคนก็เชื่อ ประเด็นคือชื่อเสียงของชีเฮเลนาในหมู่บ้านก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเฮเลนาเป็นผู้หญิงที่กล้าแสดงออก กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด และดูเป็นผู้หญิงห้าวกี แล้วนอกจากนั้นชียังชอบไปเที่ยวไป hang out กับผู้ชาย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดบาปมากๆในยุคนั้น ทุกคนเลยพร้อมใจกันเชื่อแล้วพากันตราหน้าว่าชีเฮเลนาจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากแม่มด เราจะเห็นได้ว่าผู้หญิงที่ประพฤติตัวไม่ตรงตามความคาดหวังหรือบรรทัดฐานของสังคมจะตกเป็นเป้าก่อนแรกๆเลยนะคะ หมายความว่าผู้หญิงที่ทำตัวไม่เข้าข่ายคำว่ากุลสตรี จะถูกเกลียดชัง ถูกกด หรือถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีจากสังคม ภัยสังคมแล้วหนึ่ง ด้วยความที่เฮเลนาเป็นผู้หญิงปากแซบ ชีก็เถียงสุดว่าชีอ่ะไม่ใช่แม่มด แล้วชีก็ชี้หน้าด่าผู้ชายที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างข้อกล่าวหานี้ว่า มึงสิอีแม่มด มึงนั่นแหละคนชั่ว ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าไฮนริก เครเมอร์ ไฮนริกเนี่ยเป็นนักบวชชาวเยอรมัน และนางก็เป็นหัวหอกในการเอาทัวร์มาลงชีเฮเลนา เพราะก่อนหน้านี้เฮเลนาได้ออกมาแฉว่าอีไฮนริกเป็นนักบวชจอมปลอมที่ล่วงละเมิดนาง แล้วการที่ชีเฮเลนาชี้หน้าด่าอีไฮนริก แล้วยังบอกอีกว่าอีไฮนริกนั่นแหละที่สร้างข้อกล่าวหาเพื่อมากลบเกลื่อนความผิดของตัวเองเป็นเรื่องที่รับไม่ได้มากๆ อีไฮนริกก็เลยกรีดร้อง แล้วบอกว่าอีเฮเลนาจะต้องไปขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีแม่มด หรือว่า witch trial นั่นเองค่ะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์หรือบรรทัดฐานที่ระบุชัดเจนว่าคนคนนั้นต้องมีลักษณะอย่างไร หรือมีการกระทำแบบไหนถึงจะเข้าข่ายว่าเป็นแม่มด คนก็เลยตกลงกันไม่ได้นะคะ สิ่งเดียวที่ทุกคนตกลงกันได้ ก็คือชีเฮเลนาเป็นแค่ผู้หญิงปากแจ๋วคนหนึ่ง ชีเฮเลนาก็เลยรอด เหตุการณ์นี้ทำให้อีไฮนริกอับอายขายขี้หน้ามาก นางเลยออกมาจากหมู่บ้าน พร้อมกับความแค้น ครุ่นคิดอยู่นานว่าจะแก้แค้นชีเฮเลนายังไงดี และเมื่อจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นางได้เขียนหนังสือที่เกือบทั่วโลก ยกให้เป็นคัมภีร์แห่งการล่าแม่มด หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า mallevs maleficarvm ซึ่งแปลว่า hammer of witches หรือคู่มือการล่าแม่มดนั่นเอง แล้วอีหนังสือเล่มนี้ก็เสือกออกมาในเวลาที่เหมาะมาก นั่นก็คือปี หนึ่งสี่แปดหก มันออกมาหลังจากการคิดค้นแท่นพิมพ์ และการปฏิวัติการพิมพ์ได้แป๊บเดียว เลยทำให้หนังสือเล่มนี้โดนแจกจ่ายอย่างกว้างขวาง และเป็นที่นิยมอย่างมาก น่าจะน้อยกว่าไบเบิลแค่นิดเดียวนะคะ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้หลักๆเลยคือจะบอกวิธีการดูแม่มด พวกแม่มดมีลักษณะอย่างไร พวกแม่มดมันทำอะไร แล้วทำไมพวกเราถึงควรที่จะกลัวแม่มด แล้วถ้าจับได้แล้วต้องทำอะไรกับพวกนางบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าใครเป็นแม่มด ข้อที่หนึ่ง มันเป็นผู้หญิงค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมัน misogynistic มาก แปลว่ามีเนื้อหาที่เกลียดชังผู้หญิง แล้วก็ดูถูกเพศหญิงนั่นเองค่ะ ในหนังสือบอกว่าผู้หญิงอะจะถูกชักจูงโดยปีศาจได้ง่ายกว่าผู้ชายมาก เพราะว่าผู้หญิงอะอ่อนแอ มันมีคำพูดที่เขียนในหนังสือไว้ว่า When a woman thinks alone, she thinks evil. เวลาที่พวกผู้หญิงคิดคนเดียวอะชีจะคิดแต่อะไรที่ร้ายๆ ข้อที่สอง Midwives แปลว่าผู้หญิงที่ทำคลอดบุตรหรือหมอตำแยที่เป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ ในหนังสือบอกว่า No one does more harm to the Catholic Church than midwives แปลว่าไม่มีใครทำอันตรายให้กับโบสถ์คาทอลิกได้เท่ากับหญิงทำคลอดอีกแล้ว เขาเชื่อว่า midwives หรือหมอตำแยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เมื่อช่วยทำคลอดบุตรเสร็จแล้วก็จะแอบเอาเด็กไปกิน หรือไม่ก็แอบเอาไปให้ซาตานค่ะ ข้อที่สาม หญิงชรา ในหนังสือบอกว่าถ้าเห็นหญิงชราเดินอยู่ตามถนนคนเดียว โดยเฉพาะตอนกลางคืน ให้สงสัยได้เลยว่านั่นแหละแม่มดค่ะ อ้าว แล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงอ่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงคุณวางกองคัมภีร์ไบเบิลไว้ตรงตาชั่ง แล้วให้ผู้หญิงที่ถูกกล่าวหายืนตรงตาชั่งอีกฝั่ง ถ้าผู้หญิงคนนั้นเบากว่าหรือหนักกว่ากองคัมภีร์ไบเบิล ชีเป็นแม่มดค่ะ ถ้าจะให้ชัวร์นางต้องหนักเท่ากองคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้นถึงจะรอดนะคะ ข้อที่สอง ถ้าผู้หญิงคนนั้นสวดมนต์ไม่ได้ หรือว่าสวดผิดๆถูกๆ ชีเป็นแม่มดค่ะ พุทโธธัมโมสังโฆ ข้อที่สาม ถ้าจับได้ว่าผู้หญิงคนนั้นพูดคนเดียว หรือกำลังคุยกับตัวเองอยู่ ชีเป็นแม่มดค่ะ ข้อที่สี่ มันมีตำหนิบนตัวปะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีไฝ หูด ปาน กระ ขี้แมลงวัน หรือแม้กระทั่งรอยแผลเป็น มึงเตรียมตัวตุยได้เลยค่ะ เขาเชื่อว่าพวกตำหนิเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นได้ทำสัญญาหรือข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับซาตาน เขาเรียกสัญลักษณ์เหล่านี้ว่า the devil's mark ที่แปลว่าเครื่องหมายของปีศาจ ถ้าเจอก็สามารถนำผู้หญิงคนนั้นไปแขวนคอหรือว่าเผาได้เลยค่ะ Yikes ซึ่งผู้หญิงเหล่านี้ก็จะถูกจับแก้ผ้าต่อหน้าสาธารณชน แล้วก็โดนโกนขนทุกส่วนบนร่างกายเพื่อตรวจสอบ ในคู่มือล่าแม่มดของอีไฮริกยังเน้นอีกว่าพวกแม่มดจะมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับซาตาน และมีมหกรรมการมีเซ็กส์หมู่อันยิ่งใหญ่กับซาตาน เพราะฉะนั้นพวกนางก็จะทำทุกอย่างที่ซาตานสั่ง และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมากๆ เพราะโบสถ์และคริสตจักรเริ่มเผยแพร่แนวคิดที่ซาตานเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมาก เป็นศัตรูของศาสนาคริสต์และสมควรถูกกำจัด ก่อนหน้านี้ปีศาจถูกมองแค่ว่าเป็นความเชื่อหนึ่งของชาวบ้าน หรือเป็นอะไรที่จะมากวนใจเราในชีวิตประจำวันแบบนิดหน่อย แบบกรุบ feel ผีผลักแบบ อุ๊ปส์ฉันผลักแก แต่ตอนนี้ปีศาจถูกมองว่ากำลังรวบรวมกองทัพแม่มดเพื่อมาล่าทุกคน ล่าทุกอย่าง โดยเฉพาะผู้ชาย ในหนังสือได้อธิบายอย่างละเอียดว่าพวกแม่มดจะทำอะไรกับจูบ้าง ในหนังสือบอกว่าพวกแม่มดสามารถทำให้จูของผู้ชายหายไปได้ เขาเชื่อว่าแม่มดจะแอบไปขโมยจูของผู้ชายตอนกลางคืน ตอนที่พวกมึงกำลังหลับอยู่ แล้วเอามาเก็บไว้เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ป้อนข้าวป้อนน้ำ พาไปเดินเล่น ว่างๆก็เก็บไว้ใส่กล่อง แล้วก็เอาไปประดับไว้บนต้นไม้ เขาเชื่อกันแบบนี้จริงๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอีพวกผู้ชายทั้งหลาย จงระวังตัวไว้ให้ดี เพราะพวกกูจะไปล่าจูบมึง ในหนังสืออธิบายไว้ว่าที่แม่มดต้องขโมยจูบผู้ชายเนี่ย เพราะ all witchcraft comes from carnal lust which in woman insatiable แปลว่าเวทมนต์คาถาล้วนมาจากกามตัณหา ซึ่งในผู้หญิงอะไม่เคยพอ หลายคนเลยเชื่อว่าผู้หญิงหรือแม่มดเนี่ยจะขี้หงีมาก เลยต้องขโมยจูบผู้ชายมาเป็นของตัวเอง เพื่อที่จะควบคุมผู้ชายได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชายทำตัวไม่ดี ออกนอกลู่นอกทาง นอกใจเมียตัวเอง ก็ไม่ใช่ความผิดของพวกนางซะทีเดียว เพราะว่าพวกนางอ่ะกำลังตกอยู่ในภวังค์ของแม่มดอยู่ เพราะฉะนั้นพวกนางก็สามารถโทษแม่มดได้เลยนะคะว่า กูไม่ได้ทำ แม่มดสั่งให้กูทำ และพวกนางก็จะรอด น่าอิจฉาจริงเลยนะคะ แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้ผู้อ่านโดยเฉพาะผู้ชายกลัวโดนขโมยจูมาก พวกนางก็เริ่มตั้งคำถามว่า แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ไม่ต้องห่วง เพราะในหนังสือได้บอกไว้หมดแล้วว่าถ้าจับแม่มดได้จะต้องทำยังไงกับพวกนางบ้าง ก่อนอื่น พวกมึงต้องมีคำสารภาพ แล้ววิธีที่ดีที่สุดที่จะได้มันมาคือการทรมานค่ะ วิธียอดฮิตอันดับหนึ่ง อดนอน นั่นคือการบังคับให้คนที่ถูกสงสัยอดนอน ห้ามนอนจนกว่ามึงจะสารภาพ วิธียอดฮิตอันดับสอง The Armchair of Inquiries หรือเก้าอี้แห่งการสอบถาม วิธีนี้คือการบังคับให้คนที่ถูกสงสัยว่าเป็นแม่มด นั่งลงบนเก้าอี้เหล็กที่เต็มไปด้วยหนามทั้งตัว หลังจากนั้นก็เอาไฟรนใต้เก้าอี้ แล้วเก้าอี้ก็จะร้อนมาก จนตูดไหม้หรือตูดละลายติดเก้าอี้ไปเลยค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า in the hot seat ที่แปลว่าอยู่ในตำแหน่งที่ยากลำบากหรือเปล่าคะ มันมาจากอีเก้าอี้เวรตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วแม่มดจำเป็นที่จะต้องโดนทรมานแบบนี้ด้วยหรอ คือในยุคสมัยนั้นเนี่ย เขาใช้แม่มดเป็นแพะรับบาป เกิดอะไรไม่ดีขึ้นก็โทษแม่มดให้หมด เช่น อากาศไม่ดี แม่มด ฟ้าผ่า แม่มด ปลูกข้าวไม่ขึ้น แม่มด จู่เล็ก แม่มด เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจ ถ้าหนังสือคู่มือล่าแม่มดเล่มนี้จะได้รับความนิยมอย่างมาก แม้กระทั่งโบสถ์หรือพระสันตะปาปายังสนับสนุนให้อ่าน แบบ พวกเธอลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดูสิ มันดีมากเลย แล้วพวกเธอก็ต้องอ่านปะ พระสันตะปาปาบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นเกือบทุกคนมีหนังสือเล่มนี้ในยุคนั้น ซึ่งมันบ้าบอคอแตกมากเลยนะคะ เพราะในสมัยนั้นคนส่วนใหญ่มีหนังสือกันแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เล่มติดบ้าน ก็ถ้าไม่ใช่คัมภีร์ไบเบิล ก็คืออีคู่มือล่าแม่มดเนี่ยแหละค่ะ และคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะรู้สึกมีความมั่นใจแบบผิดๆ ประมาณว่า ฉันอ่านหนังสือแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฉันรู้หมดว่าใครเป็นแม่มด เพราะพวกนางรู้สึกว่าใครก็สามารถเป็นแม่มดได้ ห้ามเชื่อใจใครเด็ดขาด เพราะฉะนั้นใน episode นี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้ว่าคนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นแม่มดส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และผู้หญิงเหล่านี้มักจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ตรงตามบรรทัดฐานที่สังคมปิตาธิปไตยหรือสังคมชายเป็นใหญ่ต้องการ คำว่าแม่มดโดนใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดศัตรู หรือคนที่ไม่พึงปรารถนาต่อสังคม ถ้าคำว่าแม่มดหมายถึงการเป็นผู้หญิงที่ strong และไม่ยอมจำนนต่อกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดไว้ว่าผู้หญิงที่ดีควรที่จะทำตัวยังไง เราก็มาเป็นแม่มดกันเถอะค่ะ จงเป็นแม่มดอย่างภาคภูมิใจ แล้วไปขโมยจู่ผู้ชายตอนกลางคืนกัน จบแล้วนะคะสำหรับ episode นี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ความรู้กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องแม่มดกันใหม่ใน episode หน้า ใช่ค่ะ มันยังไม่จบแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาเรียนรู้กับขวัญในวันนี้ อย่าลืมที่จะตั้งคำถามกับทุกเรื่อง เพราะความจริงอาจไม่ได้มีแค่ด้านเดียว สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ